ยูฟ่าไม่อยู่เฉยเตรียมปิดช่องโหว่หลังเจอเชลซีหัวหมอเจาะตาม ช่องจนช็อปกระจายใกล้ทะลุ สองหมื่น ล้านบาท เดลี่เมลสื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษรายงานว่าสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือหรือยูฟ่าเตรียมออกกฎการควบคุมการซื้อขายนักเตะในยุโรป ซึ่งมีรายงานว่าจะเริ่มต้นกันในฤดูกาลหน้าเป็นต้นไป มีรายงานว่าทีมอย่างเชลซีของท็อดด์ โบลี่ที่เพิ่งเข้ามาเป็นเจ้าของใหม่ได้ไม่กี่เดือน ใช้งบประมาณเสริมทัพไปแล้วสูงถึง สี่ร้อยหกสิบ ล้านปอนด์หรือราวๆ หนึ่งจุดแปด หมื่นล้านบาท โดยเฉพาะมิไฮโลมูดริกที่ไปเซ็นมาจากชัคตาโดเนตในยูเครน ด้วยราคา แปดสิบแปด ล้านปอนด์หรือเกือบ สี่พัน ล้านบาท พร้อมสัญญาถึง แปด ปีครึ่ง ยิ่งไปกว่านั้น ยังมีนักเตะอีกหลายคนที่ซื้อเข้ามามีราคาสัญญาแพงๆ และนานเกินกว่าที่ยูฟ่ากำหนดไว้ ห้า ปีมากถึง เจ็ด คนเลยทีเดียว ซึ่งยูฟ่ามองว่าการให้สัญญานานขนาดนั้นจะทำให้ทีมยังอยู่ในเกณฑ์ของ เอฟ เอฟ พี หรือกฎ Financial Fair Play อย่างไรก็ตามนับจากนี้ยูฟ่าเตรียมออกกฎมาควบคุมการซื้อขายนักเตะซึ่งจะเริ่มต้นในซีซั่นหน้าเป็นต้นไป